ฮัลโหลพี่ถึงพอดีเลยอยู่หน้าสุวรรณภูมิแล้วเนี่ย <laughs> แน่ ผมก็เล่นมุกนี้กับเพื่อนในสุวรรณภูมิดอนเมืองเนี่ยบ่อย เอาดีๆ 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 อะไรเนี่ยก็พี่เป็นคนบอกผมเองว่าสุวรรณภูมิ โอ้ย แล้วผมจะไปทันได้ยังไงวันนี้รถยังติดเลย อ่าเอางี้งั้นผมว่าเดี๋ยวพวกพี่ไปกันก่อนเลยเออเดี๋ยวผมหาทางตามไปเอง พี่วินก็อยู่บ้านพี่เอิร์ธลืมกระเป๋าตังค์ โอ้โห พี่น้องกลัวน่ะแท้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมโทรหาพี่อีกทีนึงแล้วกันผมหาทางก่อนพี่
อ้าวถึงแล้วเหรอเท่าไหร่น้อง
สองร้อยพี่
เฮ้ย โอ้โหทำไมแพงจังวะ พี่เคยมาแค่ร้อยยี่เอง
พี่ไม่ต้องจ่ายผมต้องจ่ายพี่ แล้วเนี่ยผมก็ไม่ถึงด้วยเนี่ยผมมาผิดสนามบิน
คืออะไรมาผิดสนามบิน
จริงๆผมต้องไปดอนเมือง
แล้วทำไงอะ
ไม่รู้ดิพี่ ไปยังไงก็ไม่ทันแล้วรถติดจะตาย
ให้พี่ไปส่งไหม
ไม่ส่งอะไรล่ะกว่าจะไปถึงผมก็ตกเครื่องพอดีนอนเมืองตั้งไกล
หมายถึงไปส่งที่ขอนแก่นน่ะ
ฮะ
ไม่ต้องฮะ ทางผ่าน บ้านอ้ายอยู่อุดร เออส่งน้องที่ขอนแก่นปุ๊บ พี่ก็ขับรถเลยกลับบ้านที่อุดรเลย
เอาแล้วพี่ไม่ต้องขับรถหาเงินกอบโกยแล้วเหรอ
เงินมันก็อยากได้แหละน้องเอ้ยแต่พี่มาคิดดูแล้วน้องพูดก็ถูกอ่ะ ปีนึงกลับบ้านครั้งหนึ่งอ่ะ ได้เจอหน้าพ่อหน้าแม่เจอพี่เจอน้องเจอเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยได้เตะบอลกันตอนเย็น นะพอตกมืดๆหน่อยก็ย่างหมูกระทะกินกันมันมีความสุข นะ บางทีเงินมันซื้อความสุขไม่ได้หรอก แต่พี่ไปพี่ก็ไม่กลัวหรอก มีน้องไปด้วยสบายใจ ฮะ เวลาพี่ง่วงน้องก็ขับ <laughs> เวลาน้องขับพี่ก็หลับโอ้หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวนะพี่ไอ้ที่พี่พูดมาเนี่ยผมขับตลอดเลยนะ
หยอกเล่นขับแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวแวะปั๊มข้างหน้าเติมน้ำมันหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ขับเอง
เอาวะเอาก็เอา ไหนๆพี่จะไปส่งผมแล้ว
เออ
ผมขออะไรพี่อย่างหนึ่งนะ
ให้สองอย่างเลย
โอ้ยขอบคุณไอ้ยอดหลายๆเด้อครับแต่บ่มีอ้ายนี่จ้าบ่ผมเสียจังได
ว่าเป็นอย่างครับ
แม่นครับโอ้โหไอ้ครับทางเดียวกันกับน้องกันนะครับเนาะ
จ้า
เออ ประหยัดประหยัด
กลับกันหลายคนสนุกดีนะพี่นะ
ครับ
มวนกรุ๊บมวนกรุ๊บบ่เหงาได้เนาะบ่เหงาเนาะ
บ่เหงา ขี่ไปว่าวไปโอ้ยม่วนขนาด
อ่ะด้านไงโอ๊ยเอาอีกแล้ว
อันนี้หยอกหยอก
ไหวนะ
ไหวไหวไหว
อย่าเพิ่งหลับพี่มาม่วนกันดีกว่าป่ะ
เพลงหน่อย
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน